สวัสดีค่ะ พบกับ EP ถัดมาอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเจอกับตัว XS X Plus นะคะ วันนี้นะคะ มาดูความพิเศษของรถกันเลยค่ะ วันนี้ว่ามีอะไรน่าชื่นชมกันบ้างสำหรับรถคันนี้นะคะ วันนี้เราเอาตัวสีขาวมาชมให้นะคะเอามาให้ชมกันนะคะ วันนี้มีน้องหมีมาอยู่เป็นเพื่อนกันด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะมีกระจังหน้าที่สวยงามนะคะ พร้อมกับไฟ LED เป็นสีดำเงาหมดเลยนะคะ เป็นลุคที่แบบว่าทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ มากับพร้อมไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ตัดด้วยไฟคริสตัลนะคะ พร้อมกับไฟ LED วิ่งกลางวัน Daylight Timing นะคะ ตัวนี้นะบอกเลยว่าลูกค้าขับตัวนี้ทันสมัยแน่นอนนะคะ มาที่ด้านข้างรถกันบ้างค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ล้อนะคะ ปกติแล้วรถเก๋งจะให้ขอบล้อ 15-16 มาแต่สำหรับคันนี้นะคะ ได้ล้อถึง 17 แถมเป็นแม็ก two-tone ด้วยค่ะนะคะ กระจกนะคะพับไฟฟ้าออโต้นะคะกล้องรอบคันนะคะ แล้วรวมมาจนถึงภายในเดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างค่ะว่าภายในเป็นยังไงมาดูกันเลย ภายในจะมีหน้าจอ touch screen นะคะ ขนาด 10 นิ้วนะ แล้วที่สำคัญเชื่อมต่อได้ทั้ง Apple CarPlay นะคะ และ Android Auto นะคะพวงมาลัย multifunction เกียร์8 speed CVT นะคะ นี่ตัวเกียร์บอกเลยว่ามาแบบวัยรุ่นจริง ๆนะคะสำหรับเกียร์ CVT ตัวเบรกนะคะ จะได้เป็นเบรกออโต้กันเลยทีเดียวนะคะ เบาะนะคะเราได้มาเป็น two-tone สีดำตัดน้ำตาลนะคะ เป็นเบาะหนังใยสังเคราะห์นะคะ มาที่หลังคากันค่ะ จะเป็นซันรูฟนะคะ ไปจนถึงเบาะผู้โดยสารแถว 2 กันเลยทีเดียวนะคะ แอร์เย็นฉ่ำมากเลยบอกเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ อ่ะ ต่อไปเรามาดูตรงท้ายรถกันเลยค่ะนะคะ นี่ท้ายรถจะบอกว่าเปิดฝาท้ายด้วยโลโก้ของรถนะคะ เป็น SUV ขนาดเล็กที่มีที่ใส่สัมภาระเนี่ยค่ะ มีขนาดกว้างและใหญ่มากนะคะ มีช่องใส่ของให้หลายช่องด้วยค่ะ นี่นะคะ วันนี้เรามีโปรโมชั่นออกรถ0 บาทเท่านั้นเลยค่ะ ออกรถแค่0 บาทเท่านั้นนะคะ ที่สำคัญนะคะ ผ่อนถูกด้วยค่ะ เดือนละ 11,600 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าเอาไปผ่อนโดยที่ไม่ต้องเสียเงินเลยสักบาทนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นค่ะ เรามีของแถมเพิ่มให้อีก 15 รายการนะคะ ในนั้นรวมอยู่มีตัวประกันภัยชั้นหนึ่งรวมอยู่ด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยค่ะ ต้องว้าวมากๆนะคะ ตัวนี้มีขับฟรีอีก 90 วันให้ลูกค้ากันไปเลยทีเดียวนะคะ และสำหรับโปรโมชั่นกับนัทวันนี้นะคะ ใครรับรถคันนี้ไปนะคะ รับน้องหมีตัวนี้ไปดูแลต่อกันได้เลยนะคะฝากด้วยค่ะ